ครับสวัสดีนะที่ชอบตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมการในช่องการ Like Fishing เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาตกในคลองธรรมชาตินะครับ ตกเป็นคลองที่ฉางเซานะครับคลองหลังวัดนะครับ วันนี้ตกเป็นระยะสองเจ็ดนะครับ เป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับตะขอเดียวนะครับวันนี้น้ำค่อนข้างจะไหลแรงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องใช้ทุ่นที่มัน ยืนน้ำได้นะครับแล้วก็วันนี้ครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อ เราไม่เหงานะนะครับของน้าปายนะครับอยู่ริมคลองนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผลงานจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวนะเราติดตามรับชมกันนะครับไปครับ ก็สำหรับเหยื่อวันนี้นะครับเป็นเหยื่อ เราไม่เหงานะนะครับของน้าปายหรือริมคลองนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปผสมเหยื่อกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็น เหยื่อของน้าปายโดย อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ชิ้นเกี่ยวก็เป็นขนมปัง ขนมปังเปล่านะครับขนมปังแผ่นนะครับ ชิ้นเกี่ยววันนี้ก็เป็นขนมปังแผ่นนะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ นี่ก็เป็นน้ำนะครับ น้ำในคลองนะครับที่เราตักขึ้นมานะครับผสมนะครับ นี่น้ำไหลค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับอาจจะผสมเหยื่อเหนียวนิดนึงนะครับ ยังไงเดี๋ยวผลงานเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปครับผสมเหยื่อครับ ก็ตกเป็น ระยะสองเจ็ดนะครับ สายหน้าเป็น แปดปอนด์นะครับสายเมนเป็นสิบปอนด์นะครับ ตัวเบ็ดเป็นทรงชินุนะครับเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับตะขอเดียวนะครับวันนี้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูกันครับนะครับไปครับ ตอนนี้ก็ทุนทุนเซ็ตตัวเรียบร้อยนะครับนะ เริ่มมีอาการนะครับกดมาครึ่งข้อนะครับ อันนี้ขึ้นมาเพราะน้ำนะครับ ดูนะครับจะหาตัวแรกให้นาดูได้หรือเปล่านะครับ ได้แล้วครับนะ นี่นะครับนะนะ นี่นะครับตะเพียนนะครับ เดี๋ยวปากบนเลยนะครับไปครับวันนี้ไม่แห้วเลยนะครับรอดแห้วเรียบร้อยนะครับ ผมกับนักกอล์ฟรอดแห้วนะครับนี่ครับสายสวยนะครับนะ ไปครับเดี๋ยวไปดูตัวไปครับ ก็ทุ่นเซ็ตตัวเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะครับ นี่ครับ มีกดอยู่นะครับ รอไหลจมเลยนะครับไม่กระถอนขึ้นมาเลยนะครับ อืมหมายสวยนะครับเมื่อกี้ อยู่นะครับนะนี่ครับดูนะครับนะ นี่นะครับนะ นี่นะครับตะเพียนนะครับไหลสวยนะครับ โอเคครับ ไปครับเดี๋ยวดูตัวไปครับนะนะนี่ครับ ทุนเซ็ตตัวเรียบร้อยนะครับนะ โอ้ลมแรงมากเลยนะครับนะ กี่ฝนเพิ่งผ่านไปนะครับเล็กน้อย มืดนะครับวันนี้ ก็ท้องฟ้าเริ่มไม่เห็นเมฆครับเริ่มโป่งขึ้นนะครับมีข้างหลังหน่อย อือหือ หวานไม่โดนนะครับนะ อ่านี่ครับนะ นี่ครับ ได้แต่เก็บไปก่อนนะครับนะ ไปครับเดี๋ยวดูต่อไปครับ ไปดูกันต่อครับนะ ลมแรงมากๆเลยนะครับ ต้องขออภัยนะด้วยนะครับ ดีฝนมันเพิ่งพัดผ่านไปนะครับ นี่ครับนะ นี่นะครับ ไหลลงสวยๆนะครับ เฮ้ยหลุดแล้วนะครับนะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเจ้าปลายนานาดูหลุดไปแล้วนะครับผม ไปครับไปดูตัวไปครับนะ